สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกเลยนะคะ เป็นของคุณเมโลดี้ซักเลอร์นะคะ จากจังหวัดหนองคายนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็นตัวนี้นะคะ เป็น English Bread นะคะ 1 ชิ้น ชานมไข่มุกนะคะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นแบบไดโนเสาร์นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็ bun อันนี้นะคะ เป็น bun สีชมพู 1 ชิ้นนะคะ สบู่นะคะ สับปะรด 1 ชิ้น สบู่กาแฟ 1 ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสบู่ลดไขมัน 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบลิปสติกสีส้ม 1 ชิ้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณสุรสวดีเสมอวงจากจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบเซต5 บาทนะคะ 1 ชิ้น 1 เซตนะคะ อันนี้เป็นแบบไม้ยูนิคอร์นนะคะ bun ทาโกยากินะคะ bun แมวนะคะ 1 ชิ้น bun ปลาวาฬนะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นแบบ bun อิโมจิ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบสบู่พีชี่นะคะ นี่นะอีก 1 ก้อนนะคะ ก็ขอขอบคุณออเดอร์ทั้ง 2 กล่องมากๆเลยนะคะ